ขอโอกาสอาจารย์อาทิตย์นะครับ เจริญพรโยมทุกท่านทุกคนเนาะ3 วันติดต่อกันเลยนะ3 วัน เมื่อวานโยมกุ้งบอกว่าอัดน่าจะ ให้ ไม่ติดใช่ไหมหรือว่าอาจจะมือไปโดนอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่า จริงๆต้องไป แม่ดวงช่วยอัดไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อวานใช่ไหมแม่ดวงบอกว่าจำได้หมดแล้วอะไรเงี้ย เครื่องก็เลยไม่ทำงาน ก็ถ้าเรื่องเมื่อวานก็ถ้าใครอยากจะสนทนาก็ไปสนทนากับแม่ดวงก็เลย จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะ ก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตเนาะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราคาดหวังสักเท่าไหร่หรอก ไอ้สิ่ง เหล่านี้ภาวะเหล่านี้เราก็เรียกว่าอุปสรรคแล้วก็ปัญหา ที่เป็นเครื่องบั่นทอน เราก็ขัดขวางหรือว่าอาจจะทำให้เราไปไม่ถึงความตั้งใจหรือจุดประสงค์นั้นอะไรเงี้ย เราก็เรียกว่าปัญหาซึ่งมันเป็นสิ่งที่คู่กับชีวิต อาจารย์แสงจันทร์งาม ท่านสรุปไว้อาตมาว่าน่าสนใจท่านบอกว่า คำจำกัดความของคำว่าชีวิต สำหรับท่านแล้วท่านว่าชีวิตคือกระบวนการของปัญหา ท่านสรุปนะว่าชีวิตคือ กระบวนการของปัญหาตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็จะมี ปัญหาไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่เกิดขึ้นอยู่ตลอด แม้กระทั่งตัวชีวิตเองก็เป็นตัวปัญหาที่เราต้องแก้เช่นหิวบ้าง ง่วงบ้างเหนื่อยบ้างอะไรก็แล้วแต่ มาเคยอ่านหนังสือเขาเขียนไว้ดีเขาบอกว่า ในบรรดาปัญหาทั้งหมดเนี่ย คนส่วนใหญ่เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นเรามักจะ มีสองอย่างก็คือบางคนก็เพิกเฉย ไม่สนใจส่วนบางคนก็ไปแบกไว้ แบกปัญหาเก็บปัญหาไว้จนเป็นเรื่องทุกข์ใจ ก็บอกว่า วิธีจัดการปัญหาที่ดีที่สุดก็คือว่า เมื่อไรที่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ย ให้เรา ผ่าปัญหาออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือปัญหาที่แก้ไม่ได้ มันจะมีบางอย่างที่เราไม่สามารถจะเข้าไปจัดการหรือแก้ไขได้ ส่วนที่สองคือปัญหาที่เราแก้ได้ แล้วเราค่อยลงมือแก้ไขในส่วนที่เราแก้ได้ ส่วนที่เราแก้ไขไม่ได้ต้องใช้กระบวนการอื่น เช่น รอ หรือต้องอดทน หรือต้องปล่อยวาง เป็นต้น ส่วนกระบวนการที่ต้องแก้ไขเนี่ยก็ต้องแก้ นะ ก็ต้องแก้ แต่ถ้าเราไม่รู้จักแยกปัญหาเนี่ยเราก็จะอีลุงตุงนางกับมันหมดเลย ปัญหาบางอย่างแก้ไม่ได้ แล้วถ้าเราไปพยายามที่จะแก้ มันจะเกิดความบีบเค้นบีบคั้น แล้วก็มีผลต่อใจเราทันที แล้วก็จะกลายเป็นปัญหาซ้อนปัญหา นะ เช่นว่าโดยเฉพาะยิ่งเรื่องปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เกิดขึ้นได้ง่ายมาก โดยปกติคนเราก็ เป็นธรรมชาติที่อยากจะแก้ไขคนอื่นอยู่แล้ว เวลาที่เห็นข้อบกพร่องของคนอื่น จุดด้อยของคนอื่น โดยเฉพาะคนใกล้ตัวเราเนาะ เราก็อยากจะแก้ไขเขา เพื่อให้ตรงตามที่เราต้องการ แต่บางครั้งเราก็ลืมไปว่ามันเป็นกระบวนการที่ถามว่าแก้ได้ไหมก็แก้ได้ แต่มันยากมาก แต่ถ้าเมื่อไรที่เราฝืนพยายามที่จะแก้ แล้วก็ยิ่งสมมติว่ามีสองคนต่างฝ่ายก็ต่างจะแก้ไขกัน คือจะแก้ไขคนอื่นนะ ไม่ได้แก้ไขตัวเอง มันจะเกิดปัญหาซ้อนขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็คือปัญหาความสัมพันธ์แล้วทีนี้ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นมาอีก หรือปัญหาอย่างอื่นก็เหมือนกันเรื่องอากาศอย่างเงี้ย อากาศร้อน อากาศอบอ้าว เนี่ยเป็นกระบวนการที่มันแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ สำหรับคนที่มีบ้านมีแอร์นะก็อาจจะสามารถจัดการได้ แต่ถ้า อย่างพระอย่างเงี้ยเลือกไม่ได้ อย่างที่อาตมาอยู่เนี่ยโอ้โห ช่วงที่ผ่านมาอุณหภูมิน่าจะ 42 องศานะประมาณนั้น มาจุดเทียนไว้ทางเดินจงกรมใช่ไหมเทียนเล่มประมาณเนี้ย จุดหัวท้าย แต่ตัดนะ ตัดสั้นๆ แล้วก็ไปจุด พอจุด ตอนกลางวันอาตมาอยู่ตรงนั้นไม่ได้ ต้องลงไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาอีกทีตอนเย็น มาดูเอ๊ะเทียน เอ๊ะใครมาจุดเทียนเราเล่นเนาะ มันละลายไปอยู่กับฐานมันหมดเลย วันแรกก็ไม่เป็นไร สงสัยจะมีคนขึ้นมาอะไรก็ว่ากันไป วันที่สองก็เป็นอีกละลายหมดเลย วันที่สามเป็นอีกละลายหมด เอ๊ะว่านี่มันผิดปกติละ มันไม่ใช่ละ ปรากฏว่าไปสังเกตไอ้เทียนที่อยู่ในห่อ ก็ละลายเหมือนกัน ก็เลยรู้ว่าโอ้อากาศมันร้อนมาก ร้อนจนเทียนมันละลายเลย ละลาย เนี่ยปัญหาบางอย่างถ้าเราจำแนกได้เรื่องนี้มันแก้ไม่ได้นะ มันเป็นสิ่งที่มันแก้ไม่ได้คือหมายว่ายังแก้ไม่ได้นะตอนนี้ หน้าที่ที่เราทำได้ก็คือวางมันไว้ก่อน รอเวลา รอจังหวะ นะแล้วก็ ต้องใช้ความอดทน สิ่งไหนที่แก้ไขไม่ได้เนี่ย เครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็คือต้องใช้ความอดทน แล้วก็รอจังหวะเวลา ฉะนั้นการจัดการกับปัญหาเนี่ยอันดับแรกเลยขั้นตอนแรกเลยเราต้องแยกให้ได้ก่อนว่าอันไหนคือส่วนที่แก้ได้อันไหนคือส่วนที่แก้ไม่ได้ แล้วเราก็ใช้กำลังที่เรามีทั้งหมดเนี่ยณตอนนั้นเนาะกับเรื่องนั้นเนี่ยแก้ในส่วนที่มันแก้ได้ก่อน ถ้าหากเราไปแก้ทั้งหมดทุกเรื่องทุกราวทุกคนเลยเนี่ย เราอาจจะสูญเสียพลังงานทั้งกำลังกาย กำลังใจกำลังสติปัญญาไปกับส่วนที่มันแก้ไขไม่ได้ก็จะเสียเปล่า ที่สำคัญก็คือว่าปัญหาเนี่ย โดยส่วนใหญ่มันมักจะมาคู่กับ ถ้าการวางใจไม่ถูกมันก็จะกลายเป็นความทุกข์ขึ้นมาทันที มันเป็นเส้นบางๆที่เมื่อใดที่เข้าไปแบกไว้เข้าไปยึดไว้เข้าไปรับไว้ใจมันจะมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย แต่ถ้าเมื่อใดที่เรามองเห็นว่า ปัญหาเป็นกระบวนการ ที่ต้องแก้ไข เป็นเรื่องปกติในชีวิตนะ การไม่เข้าไปแบกไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา เนี่ย มันจะช่วยให้การแก้ปัญหาเนี่ยเป็นไปด้วยความเบาสบายมากขึ้นนะอาจจะไม่ 100% แต่มันจะเบาสบายมากขึ้นคือแล้วที่สำคัญก็คือว่า มันคือกระบวนการฝึกที่สำคัญที่สุดในชีวิต เมื่อไหร่ที่ชีวิตของคนคนหนึ่งสามารถแยกได้ว่าปัญหาอย่างหนึ่งนะความทุกข์ก็อย่างหนึ่ง ชีวิตเราจะดำเนินไปด้วยความที่แบบ เบาสบายมากขึ้น ปัญหามีหน้าที่แก้ มันก็แก้ได้ไม่หมดหรอก อย่างที่บอกไปแต่ความทุกข์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าไปยึดถือตัวปัญหานั้นแล้วก็แบกมันไว้ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็แล้วแต่ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในกระบวนการของคนเรียนธรรมะเนาะ เราก็เรียนธรรมะเพื่อแบบนี้แหละก็เพื่อที่จะไปเข้าเอาไปใช้ในชีวิตจริงของเรานี่แหละ ไม่ได้เรียนเพื่อที่จะมานั่งนิ่งๆเฉยๆไม่ได้ เรียนเพื่อจะใช้แต่ในวัดอย่างเดียว เรียนก็เพื่อจะเอาไปใช้จริงๆให้มันใช้ได้จริงแล้วก็ ใช้ให้ถึงตัวชีวิตก็คือ อย่างที่บอกไว้ว่านี่คือกระบวนการหนึ่งของชีวิตที่มันต้องเจออยู่เป็นประจำ อย่าว่าแต่โยมเลยพระก็ต้องพระก็มีก็ต้องเจอปัญหาในส่วนของพระ ทุกคนเจอปัญหาต่างกันนะ เจอปัญหาต่างกัน แต่เราสามารถเลือกวิธีที่จะจัดการกับปัญหาได้ เหมือนเหมือนกันได้ โดยเฉพาะยิ่งวิธีที่ ไม่นำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนใจ ฉะนั้นการเรียนธรรมะการฝึกจิตฝึกใจการมาทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ก็มุ่งไปเพื่อจุดนี้แหละ เพื่อจะแยกให้ออกว่าอ๋อปัญหามันอยู่ส่วนหนึ่งนะแต่ความทุกข์เป็นอีกส่วนหนึ่ง พระอาจารย์ชยสโรท่านก็พูดไว้ดีว่า ปัญหาเนี่ยคนอื่นจะสร้างให้เราได้ ปัญหานะคนอื่นสร้างให้เราได้ แต่ความทุกข์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารับมันมาเท่านั้น คือคนอื่นปัญหาเนี่ยคนอื่นสร้างให้เราแต่ความทุกข์เนี่ยคนอื่นแค่ยื่นข้อเสนอให้เราว่าเราจะรับความทุกข์นั้นไหม นะทุกข์ใจนะเนี่ยว่าทุกข์ใจไหม แต่ถ้าเมื่อไรที่เรายื่นมือออกไปรับเมื่อนั้นแหละเราก็จะเกิดความทุกข์ใจขึ้นมาทันที ฉะนั้นก็ฝากเป็นคติให้กับโยมทุกท่านทุกคนไว้เนาะ
รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโดปนาระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังมุทาปจายโน จานาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง
อายุโดภารโดทีโล
วันนะโตปฏิภาณโต สุขาสัทธาธเมธาวีสุขังโสอธิคจติ อายุงทัสวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโต ทีกายุยาสวะโหติยะนายทุปปัจจติติ
ภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อนุโมทนาทุกคนเด้อ
สาธุ